กำลังมามั้งเนี่ย
นั่นน่ะ กำลังมาเดี๋ยวต้านต้านต้านคลื่นอยู่ แม่ ต้านคลื่นนานอยู่ไปเนี่ย
อืม
แบบเหมือนมันขับแปลก
ถ้าน้ำหนักเยอะมันก็อาจจะไม่วิ่งไม่ไหว
น้ำจะตรงมาแล้วหรือจะเลี้ยวก็ไม่รู้
ต้องแบบลำแล้วจ้ะ น้ำหนักเยอะเราอะ
หืม
ออกปากอ่าวแล้วมั้งเนี่ย
ทำไมรู้สึกมันไหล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 ไปด้านซ้ายตลอดเลยอะ
อืม
ตานคือ
ขึ้นลงเลยลูก
ตานคือ
คนน้ำหนักอยู่ทางขวาแน่เลยแบบมันเอก็เลยเอียง
ดูดิ
คนน้ำหนักอยู่ทางซ้ายไม่ผิด
ดิฟอยู่เลยดิฟดิฟ
อ๋อมันก็มีคนมา รับคนไปแล้วก็รับคนมา
รับคนไปแล้วก็รับคนมารับคนไปแล้วก็รับคนมา รู้สึกเริ่มไหลไปทางซ้าย ขึ้นรอบหนึ่งเขาได้ได้กี่บาท
คนละหกบาทเลย
คนละหกบาท หกคูณเจ็ดสิบ
อืม
ได้
ได้อะไรเจ็ดหกได้อะไร
สี่ร้อยยี่สิบ
อืมเจ็ดหกสี่สองก็สี่ร้อยยี่สิบ ไปเอาไปเดินลง อุ้ยระวังนะคุณกรณ์
ไปโอ้ย ไป
อาก้ามานี่
จ้า
อ่ะเชิญลงครับ
ก้ามานี่ก่อน
เอาแถวไหนแม่แม่จ๋าแถวไหน แม่เอาแถวนี้ไหมแถวนี้ไหมหรือตรงนี้ เอาไหนเอาเอาเอาไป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 เข้าไปเอาเอาเข้าไปเลยครับเชิญเชิญเชิญเข้าไปเลยลูก
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ขอนั่ง ขอนั่งกับหนู
จ้ะ
เย้ นี่ หนูกลัวเนี่ยนั่ง
ทางไหนล่มกว่าก็ไม่รู้
ไปนั่งหนูเคยขึ้นเรือไหมแม่
เคย อ่า
เอาว่ากล้าไปส่งเรือยักษ์นั่นน่ะเอากล้าไปส่งเรือยักษ์
อันนี้คือร่มชูชีพหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
ลงชูชีพใช่เขาให้กรอกแบบแพะ
ลองใส่หรือยัง
อ๋ออ๋อหนูหนูเคยเรียนว่ายน้ำ มีมีกระเป๋าสะพายด้วย โอ้ยสะพาย เงินท้ายก็
พอละ
ครบเจ็ดสิบคน
นับสิว่ากี่คนแล้วลูก
มาต้องใช้
สองอัน
กำลังใจ
สามสี่
มาสาม
แบบแล้วแม่แม่เนี่ยเราเอาร่มชูชีพแม่ก็จมไม่ใช่เหรอ ว่ายน้ำนะ ขนาดนี้ยังลอยเลย
หนักนะ
อันนี้เอาไว้ก่อนแล้วเนี่ย